วันที่ 23 มิถุนายน 2566 นายณัฐพล อายุ 34 ปี พนักงานช่างประจำศูนย์จำหน่ายรถยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กผ่านกลุ่มนางรองบ้านเอ๋งประกาศตามหารถยนต์คู่กรณี โดยระบุข้อความว่าตามหารถคู่กรณี ทางเราชนท้ายของอีกฝ่าย รถคู่กรณีสีบรอนซ์ทอง 4 ประตู ติดหลังคาแครี่บอยสีบลอนด์ไม่ทราบทะเบียน ให้ท่านนำกุญแจรถของเรามาคืนด้วย หรือติดต่อที่สภ.นางรองได้เลยท่านไม่สามารถนำกุญแจรถออกจากรถของเรานะคะ กลับมาคุยกันได้ ตอนนี้กำลังขอภาพกล้องวงจรปิด หากพบโพสต์ให้ท่านติดต่อมา โดยนายณัฐพลเล่าว่ารู้สึกงงและไม่สบายใจเพราะคู่กรณี ซึ่งเขาเป็นฝ่ายถูก แต่ทำไมไม่แจ้งตำรวจ แต่กลับพูดจาในลักษณะข่มขู่ พร้อมกระชากเอากุญแจที่เสียบอยู่ในรถออก ก่อนจะขับหลบหนีไป โดยไม่ยอมแจ้งตำรวจหรือเรียกร้องค่าเสียหาย ที่ตนเองนั้นถูกชนท้าย ซึ่งน่าแปลกใจเป็นอย่างมาก โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา เวลาประมาณ 18:39 นาทีซึ่งรถคู่กรณีมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 50 ปี สวมกางเกงขายาวสีดำ เสื้อสีขาว เดินลงมาจากรถแล้วไม่พูดอะไร แล้วก็มาถ่ายรูป จากนั้นก็เปิดประตูรถของตนก่อนจะถอดเอากุญแจรถออกไป แล้วก็พูดในลักษณะไม่พอใจว่า กูรู้จักมึง และข่มขู่ว่าให้ตนอยู่นี่ห้ามไปไหน ตอนนั้นตนก็ตกใจและพยายามไปแย่งเอากุญแจรถคืน แต่ชายคนดังกล่าวกลับขึ้นรถและขับหายไปเลย แต่ตนไม่กล้าขับตามไป เพราะไม่รู้ว่าในรถเขามีกี่คน กลัวจะได้รับอันตราย จากนั้นตนก็ไปที่สภ.นางรองเพื่อสอบถามตำรวจว่ามีใครมาแจ้งความกรณีมีรถชนท้ายหรือไม่ เขาก็บอกว่าไม่มี ซึ่งตนก็แปลกใจว่าทำไมคู่กรณีจึงไม่ไปแจ้งความ จะได้พูดคุยกันเรื่องค่าเสียหายที่ตนขับรถชนท้ายเขา และจะได้เอากุญแจรถตนเองคืนด้วย ทางนี้ตนรู้สึกกังวลมาก เพราะไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นใคร หรือเป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือไม่ หากเป็นแก๊งมิจฉาชีพ เกรงว่าเขาจะเอากุญแจรถหวนกลับมาขโมยรถของตน ส่วนตำรวจก็ยังไม่รับแจ้งความ เพราะไม่มีข้อมูลของคู่กรณี หากเป็นไปได้ก็อยากฝากให้ตำรวจช่วยติดตามรถคันดังกล่าว